นักเรียนทั้งหมดเตรียม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ ไปกลับบ้านกัน
น้อง
ไม่ไม่มีครับ
พี่ต้องกลับน้องไปกับพี่
ผมไม่กลับกับพี่ครับพี่
กลับกับพี่เปล่า
เออ
พี่หล่อนะ บ้านพี่รวย
พี่รวยมีเงินสิบล้านนะพี่ต้องน้องต้องมากับพี่นะ
พี่ชอบน้อง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเฮ้ยพี่ผมไม่ไปเลยครับ
พี่พี่ยุ่งอะไรอ่ะ
พี่ยุ่งอะไรอ่ะไปแล้ว
จะรู้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรนะหนู เวลาเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้อ่ะพวกเราเออหนูต้องป้องกันตัวเองด้วยการขอความช่วยเหลือแบบตะโกนออกมาดังๆเลยว่าช่วยหนูหน่อยแบบนี้นะจำไว้นะ
ครับ
ต้อง
ทำไมครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ผู้ปกครองแล้ว
ผมยังไม่ได้ทำอะไรครับ
ผมไม่ทำอะไรเลย
นะครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรครับ
เวลาพูดหลงแบบนี้
ไม่ได้ทำอะไร
ผู้ปกครองแล้วไหมครับ
ไม่ครับผมไม่ได้ทำครับจริงๆครับ
ผมไม่
ไม่ได้ทำเหรอครับต้องต้องไปหาผู้กรณีก่อน
นะครับ